หาดวงจันทร์หาดเจ้าสำราญ สถานที่พักผ่อนตากอากาศ ริมชายทะเล ด้วยสถานที่ที่เอื้ออำนวย ติดกับชายทะเลโดยตรง มีชายหาดส่วนตัว หาดวงจันทร์ เลยเป็นสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยว ทั้งในและต่างประเทศ เข้ามาท่องเที่ยวอยู่ที่นี่เป็นประจำไม่ขาดสาย สถานที่กว้างขวางโอ่โถง ลานจอดรถสะดวกสบาย พร้อมทั้งบ้านพักรับรองหลายหลัง สามารถจุคนได้เป็นร้อย บ้านพักแต่ละห้อง ถูกจัดตกแต่งไว้วางไว้อย่างเป็นระเบียบ สาธารณูปโภคอุปกรณ์ครบ กับบ้านพักหลากหลายสไตล์ สามารถอยู่ได้เป็นกลุ่มเป็นคณะ ลานอเนกประสงค์สำหรับการจัดการกิจกรรม มีกว้างขวางสามารถจัดแคมปิ้งได้ จุคนได้นับร้อย กับห้องอาหารที่กว้างขวางโอ่โถง สามารถพัฒนาเปลี่ยนแปลงเป็นห้องประชุมได้ บังกะโลหาดวงจันทร์ หาดเจ้าสำราญ สถานที่อีกแห่งหนึ่งสำหรับบรรยากาศชายทะเล เส้นทางการเดินทาง เพียง 15 กิโลเมตร จากตัวจังหวัดเพชรบุรี มุ่งหน้าสู่ตำบลหาดเจ้า ก่อนถึง สามแยกชายทะเล เลี้ยวขวา เพียง1 นาทีเท่านั้น ท่านก็จะได้สัมผัส บรรยากาศที่สะอาด ริมชายทะเล บังกะโลหาดวงจันทร์ สำหรับท่านที่ต้องการติดต่อ สามารถโทรติดต่อได้ที่หมายเลข 032 770 577